วันนี้แกงสับนกนะครับ ประกอบด้วยปลายี่สกบดครึ่งกิโล พริกแกงเผ็ด ขีดครึ่ง มะเขือเปราะ มะเขือพวง ถั่วฝักยาว กระชายซอย พริกไทย อ่อนนะครับ น้ำตาลปี๊บ กะทิ ครึ่งกิโล ใบโหระพา ใบมะกรูด นะครับ ลงมือทำเลยครับ ติดเตาติดไฟก่อนเลยนะครับ ติดไฟเสร็จใส่กะทิลงไปนะครับ หัวกะทินะครับ หัวกะทิลงไปนะครับ แล้วก็มาใส่ พริกแกงเผ็ดหยาบนะครับ ขีดครึ่งนะครับขีดครึ่ง ใส่หางกะทินะครับกะให้ ถูกขีดครับไม่ต้องเยอะมาก หางกะทินะครับพอแล้วครับ ไม่ต้องเคี่ยวนะครับให้มันแตกมันนะครับ ใส่ปลาไปเลยครับ ปลายี่สกบดลงไปนะครับครึ่งโลครับที่ซื้อมา จาก เขา ที่อ่างทองนะครับ3 ถุง 100นะครับ ปลายี่สกครับ ยีให้เป็นก้อนๆนะครับ อย่าให้ละเอียดมากนะครับ ให้เป็นชิ้นๆตอนๆนะครับ จะเป็นชิ้นๆนะครับก็ ให้ชิ้นเล็กชิ้นเล็กหน่อยนะครับเนี่ยทำเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับยีๆลงไปนะครับ นี่ครับเป็นชิ้น ก็น่ากินนะครับชิ้นน่ากิน ชิ้นใหญ่มากก็ตัดเอานะครับเนี่ย ใช้ทัพพีใช้ เนี่ยแบ่งเอานะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับเนี่ย ใส่มะเขือไปครับ มะเขือเปราะมะเขือพวง ถั่วฝักยาว น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บที่แรกต้องใส่ก่อนน้ำตาลปี๊บครับลืมใส่ก่อนนะครับปรุงรส คนให้เข้ากันนะครับ ก็ใส่น้ำปลาครับปรุงไปเลยครับ ปรุงให้ถูกใจนะครับ ว่าหวานกับเค็มนะครับแค่นี้ครับ กินมานะครับค่อยๆค่อยๆปรุงเอานะครับ นี่ครับจะได้ปลาอย่างนี้ครับ ถุงเมื่อกี้ครับเรามาบีบๆใน กระทะนี่แหละครับ กินน่ากินครับน่ากิน รสชาติกำลังดีนะครับใส่ กระชายซอยลงไปนะครับกับพริกไทยอ่อนนะครับ เร่งไฟหน่อย บางทีมันเดือดค่อยๆเอง ใส่พริก เหลืองพริกแดงลงไปครับ ใส่ใบมะกรูด โหระพาลงไปครับ คนเข้ากันครับ ใส่พริกไทยครับดับคาวครับ โรยไปเลยครับพริกไทย ลองทำกันดูนะครับครัวน้ำเมี่ยงอย่าทำอย่างครับความแตกต่างจะไม่เกิดครับ รสชาติใครรสชาติมันนะครับ ชอบเผ็ดใส่พริกแกงเยอะๆนะครับ ชอบมันก็ใส่กะทิเยอะๆชอบเค็มก็ ใส่น้ำปลานะครับ ชอบหวานใส่น้ำตาลครับแค่นี้ครับรสชาติการปรุงอาหารสวรายงานครับ ปิดเตาได้ครับตักเสิร์ฟได้เลยครับตอนนี้ โหน่ากินครับนี่ โอเคครับแกงสับนกปลายี่สกนะครับ